ขยะก็คือขวดน้ำที่เอามาวันนี้เท่ากับ 5 กิโล 25 บาทก็คือ 25 แต้ม เทศบาลครับตั้งใจที่จะให้ขยะในครัวเรือนได้มีปริมาณลดลง เทศบาลก็จะมีการนัดหมายให้พี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้เอาขยะมารวมกัน เดือนละ1 ครั้ง พ่อค้านะครับ มาซื้อ โดยคิด ในราคาที่ 1 บาท ต่อ 1 แต้ม แล้วเจ้าหน้าที่เราก็จะจด แต้มเหล่านั้นไว้ พอถึงครึ่งปีหรือ 1 ปี ถ้าได้แต้มจำนวนมาก เราก็จะเอาแต้มที่ได้เหล่านั้น ไปให้กับ พี่น้องประชาชนที่มารวมกัน ในโครงการนี้เพื่อที่จะเอาแต้มนั้นไปแลกสิ่งของต่างๆ เช่น พัดลม รถจักรยานหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งเราจะต้องประสานกับ ห้างนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ที่ ได้ทำโครงการร่วมกัน ขยะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันวันข้างหน้าก็จะเป็นภัยมืดภัยเงียบที่มาทำร้ายทำลายสุขภาพของพี่น้องประชาชน รวมทั้งสิ่งแวดล้อมและโลกที่เราอาศัยอยู่